ดีป้าผนึกกำลังทททเปิดเมืองเปิดท่องเที่ยวด้วยดิจิทัลชู Thailand CONNEX สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท ยังคงเดินหน้าในการขับเคลื่อนการนำเทคโนโลยีดิจิทัลค่ะมาประยุกต์ในการเร่งฟื้นฟูอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยกันค่ะ ให้กลับมาสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศค่ะ ล่าสุดดีป้าค่ะนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐพลนิมมานพัชรินทร์ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลค่ะ พร้อมด้วยนายนิธิศรีแพรค่ะ รองผู้ว่าการด้านดิจิทัลวิจัยและพัฒนาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะร่วมกันเปิดตัวโครงการเปิดเมืองเปิดท่องเที่ยวด้วยดิจิทัลค่ะ พร้อมกันนี้ค่ะดีป้าค่ะยังได้ลงนามความร่วมมือกับทททค่ะในการใช้แพลตฟอร์ม Thailand CONNEX ค่ะ แพลตฟอร์มท่องเที่ยวแห่งชาติ โดยตั้งเป้าว่าจะสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทสำหรับแพลตฟอร์ม Thailand CONNEX ค่ะได้ร่วมกับบริษัท Travisco เทคโนโลยีจำกัดค่ะพัฒนาขึ้นมา โดยแพลตฟอร์มนี้ค่ะจะเป็นตัวกลางเชื่อมโยงผู้ประกอบการการท่องเที่ยวประเภทต่างๆทั่วไทย เพิ่มโอกาสทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยกันค่ะ โดยแพลตฟอร์ม Thailand CONNEX ค่ะ ประกอบด้วยการจัดทำแพลตฟอร์มกลางด้านการท่องเที่ยวค่ะ การจัดทำโทเค็นดิจิทัลด้านการท่องเที่ยวค่ะ และการจัดทำธนาคารข้อมูลดิจิทัลการท่องเที่ยว โดยดีป้าค่ะคาดว่าจะมีผู้ประกอบการเข้าร่วมกว่า หนึ่งแสนราย มีสินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยวกว่า สองแสน รายการค่ะ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ตั้งเป้านักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศ ยี่สิบห้า ล้านคน โดยดีป้าค่ะ เชื่อว่าความร่วมมือกันในครั้งนี้ค่ะ จะเป็นการนำเอาเทคโนโลยีมาขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และสามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ได้ค่ะ รวมถึงกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย โดยคุณผู้ชมค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ได้ที่เว็บไซต์ Thailand CONNEX ค่ะ หรือเพจ Facebook Thailand CONNEX กันค่ะ
ความจริงเนี่ยดีป้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึง หกสิบหก เราทำอย่างต่อเนื่องนะครับ เรามีอยู่ประมาณ สี่ เรื่องหลักๆ เรื่องแรกจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมด้านกำลังคนนั่นหมายถึงทักษะทุกระดับนะครับสองเป็นการส่งเสริมเพื่อเกิดการลงทุนและพัฒนาในอุตสาหกรรมนวัตกรรมดิจิทัลนะครับ แล้วก็ สาม ส่งเสริมให้เกิดการประยุกต์ใช้ในเทคโนโลยีนวัตกรรม แล้วก็อุตสาหกรรมดิจิทัลนั่นเองนะครับ สุดท้ายเนี่ยเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็สร้างปัจจัยเอื้อเรียกว่า Ecosystem ของประเทศ การท่องเที่ยวการพัฒนาแพลตฟอร์มนี้นะครับเป็นการทำงานกับภาคเอกชนนะครับคือทาวิสโกรัฐร่วมลงทุนกับภาคเอกชนด้วยในการพัฒนาแพลตฟอร์มใหม่ที่เรียกว่าเป็น บี ทู บี ครั้งแรกในประเทศไทย ในการทำงานในอนาคตคงจะมีการ Open เอ พี ไอ เชื่อมโยงกับ บี ทู ซี ต่อไป ซึ่งทางทาวิสโกเองในแพลตฟอร์มนี้เรียกว่า Thailand Connect ก็ได้เตรียมตัวทำไว้แล้วนะครับการทำงานครั้งนี้จะเป็นการ launch ธุรกิจที่เรียกว่าสตาร์ทอัพก็ได้นะครับหรือเป็นธุรกิจที่เรียกว่า digital service สำหรับคนไทยเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีการทำงานยกระดับผู้ประกอบการในระดับท้องถิ่นอีก ห้า พื้นที่ด้วยกันไม่น้อยกว่า ห้าพัน ราย เพื่อให้โรงแรมหรือร้านอาหารหรืออุตสาหกรรมต่อเนื่องในธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามา plug in กับแพลตฟอร์มนี้ของประเทศไทย การลงทุนที่เป็นตัว วี ซี นะครับที่เราทำกับทางทาวิสโก้นี่คงพูดได้นะครับทางรัฐลงทุนไปด้วย ห้าสิบ ล้านนะครับทางทาวิสโก้เองพัฒนาแพลตฟอร์มนี้ก็ต้องควักเงินไปด้วย ห้าสิบ ล้านเขาเรียกว่า Venture Capital นะครับอันทำที่เรียกว่า unfair advantage เนี่ยที่ลงไปทำกับ ห้าพัน ผู้ประกอบการ ห้า ภูมิภาคนะครับก็คิดว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดไม่น้อยกว่า สองพันห้าร้อย ล้านบาทในปีนี้
สำหรับแพลตฟอร์มนี้จริงๆเรามีเวลาทำงานที่จะต้อง Acquire ผู้ประกอบการในระยะถัดไปนะครับซึ่งระยะแรกเนี่ยในการพัฒนาแพลตฟอร์มเราก็ทำได้เร็วกว่ากำหนดนะครับก็คือปัจจุบันนี้สามารถเปิดให้ผู้ประกอบการเข้ามาสมัครนะครับแล้วก็สามารถนำสินค้าและบริการเกือบจะทุกประเภทแล้วนะครับโดยเฉพาะภาคโรงแรมนะครับตอนนี้ทาง Travisco มีความพร้อมที่จะ ต้อนรับผู้ประกอบการเพื่อนำขึ้นบนแพลตฟอร์มทันทีเพราะว่าทีมการตลาดก็ได้ออกตลาดแรกไปแล้วนะครับตลาดอินเดียไปนะครับเมื่อเมื่อสักเมื่อสักสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับแล้วก็มีกำหนดที่จะออก ไอ ที บี Berlin อีกเพราะฉะนั้นเราพร้อมที่จะนำท่านสู่ตลาดโลกนะครับขอเรียนเชิญครับแพลตฟอร์ม บี ทู บี จริงๆแล้วมันอาจจะแตกต่างจากแพลตฟอร์ม บี ทู ซี เหมือนที่ท่านผอ.พูดนะครับก็คือแพลตฟอร์ม บี ทู บี จริงๆเราออกวัตถุประสงค์เพื่อ support ผู้ประกอบการเป็นหลักนะครับแต่ด้วยความที่ตัวเครื่องมือดิจิทัลที่จะช่วยให้เกิดการขับเคลื่อนเนี่ยมันเป็นโทเค็นซึ่งเชื่อมโยงกับผู้ประกอบซึ่งเชื่อมโยงกับเอกชนหรือบุคคลทั่วไปเพราะฉะนั้นเราเราก็มีการเชื่อมโยงทั้งสองส่วนเข้าด้วยกันนะครับดังนั้นความพร้อมในตัวของแอปพลิเคชันเราก็เลยเร่งกระชับให้มันเสร็จเร็วขึ้นนะครับจากจากที่เดิมจะเปิดตัวเดือนเจ็ดตอนนี้เข้าใจว่าสักวันที่สิบเก้านี้เราก็จะเปิดให้ลูกผู้ใช้บริการทั่วไปดาวน์โหลดไปทดลองดูฟีเจอร์นะครับแต่เนื่องจากว่าจริงๆแล้วการจะใช้งานได้เต็มที่เนี่ยต้องมีผู้ประกอบการเข้ามาในระบบเต็มที่ก่อนนะครับแต่อย่างไรก็ดีเราก็จะพยายามทำแล้วก็เซิร์ฟค่อยๆเซิร์ฟค่อยๆสร้างการเรียนรู้กับผู้ใช้งานทั่วไปครับ
การที่เราได้ก้าวเข้าไปสู่ในเรื่องของโลกดิจิทัลนะครับก็จะทำให้เข้าถึงนักท่องเที่ยวได้อย่างทั่วถึงมากขึ้นนะครับเพราะว่าการที่รัฐบาลบอกว่าจะเป็นเศรษฐกิจดิจิทัลนั้นนะครับเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งเป็นส่วนหนึ่งสำคัญนะครับที่เราเป็นส่วนหนึ่งประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ยนะครับก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งเช่นเดียวกันที่จะต้องยกระดับเข้าสู่ในเรื่องของดิจิทัลนะครับนี่การจะขับเคลื่อนเรื่องดิจิทัลได้ได้นั้นเนี่ยมันก็ต้องทำในหลายๆส่วนนะครับโดยเฉพาะยิ่งความร่วมมือระหว่างหน่วยงานนะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณทางดีป้าทราวิสโก้นะครับเป็นอย่างมากนะครับที่ได้ร่วมกันนะครับสร้างซูเปอร์แอปอันนี้ขึ้นนะครับเพราะจะเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการไทยนะครับซึ่งจริงๆแล้วมีอยู่ประมาณหลายหมื่นรายนะครับที่สนใจในเรื่องเหล่านี้และก้าวเข้ามาสู่ในโลกดิจิทัลได้มากขึ้นนะครับซึ่งก็เชื่อว่าการที่ถ้าเกิดว่าการท่องเที่ยวของเราเป็นดิจิทัลแล้วเนี่ยนะครับก้าวสู่โลกดิจิทัลได้เนี่ยก็จะสามารถส่งมอบประสบการณ์ที่มีคุณค่าให้กับนักท่องเที่ยวได้อย่างทั่วถึงนะครับขณะเดียวกันก็ได้ข้อมูลของนักท่องเที่ยวกลับมาวางแผนในการที่ทำการตลาดครั้งต่อไปนะครับก็เชื่อว่าการที่เราตั้งเป้าไว้สามสิบล้านคนเนี่ยก็อาจจะทะลุเป้าได้นะครับแล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้ เตรียมพร้อมที่กลับคืนสู่สภาวะสภาวะปกติในเร็ววันขึ้นในเร็ววันนี้ได้ได้ในปีนี้อย่างแน่นอนครับ
ก็อยากจะเรียนท่านผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะอยู่ใน supply chain ไหนนะครับก็ขออนุญาตนะตัว Travisco กับทางดีป้าเองแล้วก็ทททเนี่ยร่วมกับพัฒนาซูเปอร์แอปนี้ที่เรียกว่า Thailand CONNEX นะครับเป็นซูเปอร์แอปแรกในการทำ บี ทู บี ในประเทศไทยนะครับช่วยกันใช้แอปนี้นะครับในอนาคตจะรีบปล่อยให้ดาวน์โหลดโดยเร็วนะครับแล้วก็มีการใช้วันนี้เราจะมีการเวียนไปในห้าภูมิภาคนะครับผู้ประกอบการไหนสนใจเดินเคาะประตูเข้ามาหาเราได้เลยนะครับช่วยกันคนละนิดธุรกิจไทยไปแน่นอนครับ